สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเอ๋ยอีกครั้งกับรายการ Wealth Navigator ค่ะ รายการที่จะช่วยให้แผนการเงินของทุกท่านเป็นเรื่องง่าย เพราะเรามีตัวช่วยที่ดีมากๆค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีผู้ช่วยคนสำคัญของเราที่จะมาพูดคุยกับเรื่องแผนการเงินในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือนะคะ ต้อนรับพี่โบจินลักษณ์เจตลังสรรค์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โบจินลักษณ์เจตรังสรรค์ค่ะ เป็นนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี แล้วก็เป็น Financial Advisor ของ FINNOMENA ค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงมากเลยวันนี้เลยก็เลยมาชวนคุยกันในเรื่องของกระทู้อันนึงที่เอ๋ว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็มองว่าทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดจะมีผู้หญิงเก่งและแกร่งมากๆเลี้ยงดูลูกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ อืม อืม
ถ้าเราจะต้องวางแผนเพื่อลูกอาจจะไม่ได้มีใครช่วยไม่มี partner
ค่ะ อืม
มันจะยากไหมแล้วทำได้จริงหรือเปล่า ซึ่งไปเจอกระทู้มารู้สึกว่าชื่นชมเขามากเนาะเขาก็น่าจะอยากได้คำปรึกษา เดี๋ยววันนี้มาดูกระทู้กันก่อนเลยนะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยวจัดการแผนเกษียณของตัวเองและอนาคตลูกไปพร้อมๆกันได้อย่างไรคะขอคำแนะนำค่ะ เพราะว่าอยู่ๆก็รู้สึกว่ากลัวอนาคตขึ้นมาเฉยๆ ทั้งๆที่คิดว่าตัวเองก็เป็นคนที่คิดรอบคอบพอสมควรและในเรื่องลูก ปัจจุบันเนี่ยหย่าขาดจากสามี ไม่ได้ค่าเลี้ยงดูส่งเสียอะไรจากฝั่งผู้ชาย ยื่นข้อเสนอแค่ขอหย่าและก็ขอมีสิทธิ์ในการปกครองบุตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น ตัวเราเองเป็นคนที่ทำงานเพื่อเลี้ยงดูลูกๆทั้งสามคน และรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว
อืม
อายุของเด็กก็คือ สี่ ขวบ แล้วก็ หนึ่ง ขวบเป็นแฝดกันทำงานในบริษัทเอกชนที่ดีมาก มีสวัสดิการในด้านการรักษาทั้งของตัวเราเองแล้วก็ลูกๆทั้งสามคนทั้งแบบ โอ พี ดี ก็คือผู้ป่วยนอกเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแล้วก็
อืม
ไอ พี ดี ก็คือถ้าเป็นหนักๆเข้า ไอ ซี ยู ในโรงพยาบาลเอกชนอินเตอร์เลยเนี่ยก็จ่ายส่วนต่างถึงหลักหมื่นเท่านั้นเนาะถ้าเป็นการรักษาทั่วไปแบบเด็กๆเจ็บป่วยบ่อยก็ไม่เคยมีส่วนต่างเราจึงไม่มีภาระในด้านของประกันสุขภาพรายปีของเด็กๆพ่อแม่ส่วนมากก็จะมีภาระตรงนี้กันเยอะพอสมควรเนาะ
อืม อืม ก่อนหกขวบนี่ก็แพงแพงมากเหมือนกัน
แต่ว่าเราทำประกันสุขภาพสำหรับตัวเราเองไว้ด้วยนะคะแบบเหมาจ่ายวงเงินสูงเพื่อใช้ในอนาคตหลังจากที่ตัวเราเองเกษียณอายุตอน ห้าสิบห้า ปี เพราะว่าเราไม่ได้รับราชการแล้วก็เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้แก่ไปจะได้ไม่เป็นภาระของลูกๆอืม
อืม โอ้อันนี้สำคัญมาก เพราะหลาย ๆ เคสที่เคยเจออะค่ะ ก็คือเก็บเงินลงทุนมาไว้ต้องเยอะเนาะ แต่พอคุณแม่พ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้แบบซื้อประกันไว้ มีประเด็นปัญหาสุขภาพปุ๊บลูก
อืม
ๆ ก็ช่วย ก็เอาเงินลงทุนเอาอะไรไปช่วย แต่ตรงเนี้ยคือเตรียมล่วงหน้าไว้ไม่ให้เป็นภาระลูก อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมากอืม
ใช่แล้วก็มี mindset ที่ดีด้วยเนาะ เพราะว่าคนส่วนมากอะเราเป็นพนักงานบริษัท เรามีประกันกลุ่ม เรามีสวัสดิการ เราจะติดกับอยู่ตรงเนี้ยว่าเอ้ย
อืม
มันไม่จำเป็นกับเราแต่ลืมไปว่าถ้าเกษียณปุ๊บ
ไม่ต้องทำก็ได้
ตรงนี้หายไปเลย ส่วนที่เป็นประกันสุขภาพทั้งเหมาจ่ายและโรคร้ายแรงจ่ายอยู่ที่ปีละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
จริงๆ อันนี้เป็น point ที่ดีนะยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมา
อืม
แน่ ๆ เลยคือขาดรายได้ หรือค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นนอกโรงพยาบาลมา renovate บ้าน การที่มีพวกค่าชดเชยโรคร้ายแรงตรงนี้ก็จะมาช่วยกันได้
อืม ตัดเงินออมในส่วนของ Provident Fund แบบเต็มเพดานที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบริษัทสมทบให้ สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ดีในเรื่องวินัย การเก็บเงินเองหักเองอาจจะยาก การที่ตัดไปเลยจะช่วยเรื่องวินัยได้ดีมาก
อืม
แต่จุดหนึ่งอาจจะแบบ in detail นิดนึงเสริมเติมได้เช่น
อืม
อาจจะต้องเข้าไปดูว่าโอเค annual report ของ Provident Fund ในบริษัทเป็นยังไง
อืม จริงๆแล้วอะ Provident Fund เราเลือกแผนการลงทุนได้ด้วยนะ ระดับความเสี่ยงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม่คะ
ใช
บริษัทส่วนมากจะจัดแผนที่ต่ำที่สุด ความเสี่ยงต่ำที่สุดให้บางทีถ้าแบบเรายังอยู่ในช่วงวัยหรือว่ายังรับความเสี่ยงได้สูงอยู่อะ
อา อืม
ก็เสียดายโอกาสที่จะทำผลตอบแทนที่สูงได้เนาะ เพราะว่าเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นต้องระวังละ
ใช่ๆเราจะเหลือเวลาลงทุนน้อยลงเราจะเสี่ยงมากไม่ได้
เราจะเสี่ยงไม่ได้ อืม แล้วก็เวลาออกจากงานเอาเงินออกมาจะเสียภาษีเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเก็บเงินในส่วนของ RMF เป็นส่วนใหญ่ เน้นได้ค่าลดหย่อนแล้วเอามาลงทุนต่อทบไปทุกปี ซื้อเก็บทุกเดือนเดือนละบาทโอ้
หนึ่งหมื่นบาทได้ทั้งเรื่องลดหย่อนได้ทั้งเรื่องเกษียณด้วยอืม
อืม อืมนะคะ แล้วก็ออมทองทุกเดือนเลยเดือนละ สองพัน ลงทีเราก็ซื้อที ทองพุ่งๆก็ขายออก แล้วก็ซื้อใหม่ตอนลงประมาณนี้นะคะ ได้เป็นก้อนใหญ่ก็ตั้งใจจะถอนเป็นทองแท่งแล้วก็เก็บไว้เผื่ออนาคตลำบากจะได้ขายไว้ใช้จ่ายในยามขัดสน หรือฉุกเฉินถือเป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินได้ไหมนะ
อื
ได้ไหมนะคะ
ม ถ้าเป็นฉุกเฉินอาจจะไม่เหมาะถ้าตอนนั้นราคาทองตกทำใจได้ไหมที่จะเอาไปขาย
อาจจะต้องเป็นแบบสินทรัพย์ที่สภาพคล่องนิดนึงใช่ไหมคะที่
ใช่ๆ
ขายเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็อาจจะแบบมูลค่าไม่ได้ลดลงมาก
อืมเก็บไว้ในออมทรัพย์ก็ได้แต่บางคนก็จะติดประเด็นว่าเห็นเงินในออมทรัพย์แล้วมันจะไม่อยู่มันจะอดใจไม่ไหวก็อาจจะเขยิบไปนิดนึงเช่นกองทุนรวมตลาดเงินไหมอย่างน้อยก็อันทีบวกหนึ่งอยู่ในแอปแยกกับแอปธนาคารก็จะได้แบบโอเคยังไม่เห็นนะ
อืม อดใจไม่ไหว อ่า
เถิบมาได้อะไรได้
เป้าหมายส่วนของเราเนาะในหลังเกษียณนะคะ ลงทุนนั้น ยี่สิบห้า ปี หนึ่ง จะต้องมีสินทรัพย์รวมในพอร์ตการลงทุนไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาท ได้ผลตอบแทนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็พอ แล้วเราก็จะกินใช้จากผลตอบแทนนั้นแบบรายเดือน น่าจะได้ที่เดือนละ หกหมื่น บาทเราคิดว่าเพียงพอสำหรับค่ากินเที่ยวในประเทศ หรือบางครั้งเจ็บป่วยจ่ายเองแบบ โอ พี ดี ค่ะ ไม่พอก็ขายทองเอามาจ่าย เพราะว่าเตรียมไว้เพื่อสิ่งนี้เลย แล้วก็อีกข้อนึงก็คือบอกว่าประกันสุขภาพแบบไม่ต้องจ่ายรายปีอีกแล้ว เพราะจ่ายครบแล้ว ยี่สิบ ปี ถ้าเป็นโรคอะไรที่ต้องรักษาแบบนอนโรงพยาบาล เอาโรงพยาบาลกลางๆค่อนไปทางล่าง วงเงินประมาณ ห้า ล้าน ค่าห้อง แปดพัน น่าจะเพียงพอ ถ้าเจ็บป่วยหนักเป็นโรคร้ายแรงโรงพยาบาลรัฐก็น่าจะเพียงพอกับวงเงินในส่วนของโรคร้ายแรงค่ะ ถ้าหนักมากเป็นผักก็ขอตายได้เลย ไม่ขอเป็นภาระลูกๆเด็ดขาดค่ะ
เริ่มต้นก่อนมีสิบห้าล้านนะวันเกษียณถือว่าดีแล้วนะเอ๊ะจะทำยังไงให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีอันนี้ก็อาจจะไม่ง่ายเนาะถ้าเราจัดพอร์ตอยากได้
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะค่ะ part ที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงอย่างน้อยก็ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเกษียณแล้ว
อืม ใช
อ่าอายุเราเยอะแล้วแล้วเราถือสินทรัพย์เสี่ยงเยอะขนาดนั้นในช่วงวิกฤตสมมติเนาะถึงแปดสิบห้ามันคือสามสิบปีคิดว่าสามสิบปีเนี้ยจะไม่เกิดวิกฤตขึ้นมาเลยเหรอมันอาจจะเกิดวิกฤตขึ้นมาสักครั้งสองครั้งสามครั้ง
่ อืม
แล้วตอนนั้นพอร์ตเราอาจจะติดลบลงมา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ สิบห้า ล้านลดลงมาที สาม ล้านเราจะไหวไหม เราจะโอเคไหม
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเงินเฟ้อ เพราะตรงนี้ที่เขาคิดก็คือ หกหมื่น เท่ากันเรื่อยๆแน่นอนว่าอนาคตเงินเฟ้อค่ะ
อ่า
มูลค่า หกหมื่น ก็จะลดลงเนาะ อาจจะไม่พอแล้ว ก็จะต้องถอนมาใช้เยอะขึ้น
อ่า
เงินต้น สิบห้าล้านก็จะค่อยๆหายไป
อืม เขามีพูดเรื่องประกันสุขภาพแบบไม่ต้องจ่ายรายปีอีกแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมเท่าเท่าที่อ่านนะคะ ประเภทประกันควบการลงทุน ก็คือมี part การลงทุนอยู่ด้วย
อืม
ทำให้พอพอร์ตการลงทุนมันเยอะเพียงพอ พอช่วงหยุดจ่ายเบี้ย ก็ถอนตัวลงทุนเนี่ยมาจ่ายเบี้ยอัตโนมัติ จุดที่ต้องระวังก็คือตัวพอร์ตลงทุนเนี่ยแหละ สมมติฐานคาดหวังผลตอบแทนเท่าไหร่ มันได้เท่านั้นจริงไหม เพราะส่วนใหญ่จะใช้เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่ค่อนข้างคงที่ตลอด แต่ในความเป็นจริง
อืม
เราอาจจะรับความเสี่ยงได้ลดลง เรามีการปรับพอร์ต ทำให้ตัวเลขไม่ได้ตามนั้น แล้วมันคือประกันสุขภาพ
อืม
มีมูลค่าไม่เพียงพอที่จะจ่ายเบี้ยประกัน ประกันก็ขาด ถ้าไปขาดตอนอายุเยอะๆ หกสิบ เจ็ดสิบ ตอนนั้นไม่มีรายได้แล้ว เราก็อาจแก้ไม่ทัน
ในส่วนของลูกเก็บค่าเล่าเรียนให้เด็กๆเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้ส่งลูกคนโตเรียนอนุบาลสองภาษา ค่าเทอมประมาณ หกหมื่น บาท รวมรถรับส่งและกิจกรรมพิเศษต่างๆ เราเริ่มเก็บออมค่าเทอมลูกมาตั้งแต่ยังไม่ได้ตั้งท้องคนโต ก็เป็นคนวางแผนมากเลยนะ
โอเคเอ่อหือ
จนตอนนี้อนุบาลสองแล้ว เราไม่มีปัญหาในตอนนี้ เรื่องค่าเทอมลูกนะคะ แต่หวั่นกับอนาคตเหมือนกัน เพราะอยู่ๆแฝดก็โผล่ขึ้นมา
อือฮึ
แต่เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อลูกๆทุกคนอย่างเท่าเทียมค่ะ
ทวนนิดนึงเนาะ
อ่า
คือเขาเก็บเดือนละ หมื่นห้าพันแสดงว่าปีหนึ่งประมาณ
อืม
แสนแปด ถ้าเขาจ่ายให้ลูกคนเดียวตอนนี้ หกหมื่น ปีหนึ่งแสนสอง โอเคมันมันพอ อ่า แต่พอมีลูกแฝดขึ้นมาก็อาจจะไม่พอแล้ว
ใช่
การคำนวณทุนการศึกษาลูกทางให้ดีเลยก็คือแยกเป็นคนออกมาไล่ตามระดับชั้นเลยว่าเออน่าจะเรียนที่ไหนค่าเทอมมันก็มีเงินเฟ้อเหมือนกันก็อยู่ประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยถ้าเราไม่ได้แผนล่วงหน้ายาวๆอะค่ะไอ้ก้อนที่มาใช้เงินก้อนใหญ่เนี่ยก็จะไม่พอตอนเนี้ยลูกคนแรกสี่ขวบแต่แฝดก็คือคูณสองเนี่ยขวบเดียวเพราะฉะนั้นอีกประมาณสองปีเงินที่จะต้องใช้อะค่ะมันน่าจะเกินสองเท่าอีกนะแสดงว่าเงินที่แผนเก็บต่อละเดือนเนี่ยพอแล้ว
ไม่พอ
พอถึงช่วงปริญญาตรีจะใช้เงินค่อนข้างก้อนใหญ่ถ้าแฝดพร้อมกันเข้าตรีพร้อมกันสองคน
อืม
อ่าอันนี้ก็จะหนักเลย
อ่ะแล้วก็บอกว่าเรามีเงินเก็บให้เด็กๆนะคะ ในรูปแบบของกองทุน เงินอุดหนุนจากรัฐทุกเดือน เรายัดใส่เข้ากองนี้ค่ะ เดือนละ สองพันสี่ร้อย สำหรับเด็กๆสามคน กองนี้มีอายุยาวนานเท่าลูกคนโต สี่ ปีนะปัจจุบัน เราซื้อแบบ RMF เพราะหักลดหย่อนภาษีเราได้ ก็เราจะได้ยกให้ลูกได้พอดีตอนเราเกษียณ คนโตสุดก็เริ่มต้นทำงานพอดีค่ะ เราก็จะให้เขาบริหารกองต่อหรือขายทั้งหมดแล้วเอามาแบ่งกันสามคนพี่น้องก็สุดแล้วแต่เขาจะจัดการ
ตีความจากที่เขาเขียนตรงเนี้ยแสดงว่าลูกคนโตเขาจบแล้วเริ่มทำงานตอนเขาเกษียณแต่ว่าลูกแฝดกำลังจะเข้าปริญญาตรีเขาเกษียณปุ๊บยังต้องจ่ายเงินค่าเรียนให้ลูกแฝดอยู่นะอีกสี่ปี
อืม อืม เงินโบนัสทั้งหมดของเรายัดเข้ากองเพื่อการศึกษาบุตร เรากำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บเอาไว้ในรูปแบบไหนดี อันนี้เราคิดไม่ตก เลยเก็บไว้ในรูปแบบของเงินสด ฝากเข้าแคปไว้ก่อนทุกๆปีจะได้โบนัสประมาณ แสนกว่าบาท
ถ้าเราแบ่งให้ชัดว่าแต่ละคนน่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่เมื่อไหร่ในปีไหนอะค่ะ เวลาเรามาทำแผนในการลงทุนน่ะเราจะจัดสรรได้ว่าโอเคต้องใช้เงินในการลงทุนเท่าไหร่ทำให้โยกตัว
อืม
หนึ่งแสนที่เป็นโบนัสเนี้ยไปอยู่ให้ถูกเป้าหมายได้
เรื่องของการศึกษาบุตรอะควรจะวางแผนแบบเป็นระยะยาว
ส่วนใหญ่ที่จะเป็นประเด็นกันก็คือเงินก้อนใหญ่จะใช้ตอนมหาวิทยาลัย เด็กมักจะเข้ามหาวิทยาลัยตอนผู้ปกครองกำลังจะเกษียณ
อืม
มันก็เหมือนเป้าสองเป้าที่ใหญ่ทั้งคู่มีความสำคัญทั้งคู่มาชนกันในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แผนไว้ล่วงหน้ายาวๆค่ะ ถึงตอนนั้นบางทีเราอาจจะต้องเลือกลดเป้าบางอย่าง ก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้น
เป้าหมายส่วนของลูกเนี่ยมีเงินออมพอร์ตกองทุนเป็นของขวัญวันเริ่มต้นทำงาน และได้เงินเดือนเดือนแรกค่ะ เก็บออมต่อหรือขายเอาไปลงกองใหม่แล้วแต่เลยแม่ไม่รับรู้แล้วค่ะ มีเงินออมเพียงพอจนลูกๆจบมหาวิทยาลัยตลอดการศึกษา เราขอทุ่มเทเพื่อเขาในแบบที่เขารักเขาชอบ
อืม
ถ้าคุ้มค่าเราขอทุ่มเทเพื่อวิชาชีพของพวกเขา แต่พอเรียนจบปริญญาตรีแล้วทางใครทางมันได้เลยค่ะ เพราะแม่เหนื่อยแล้วไปต่อยอดกันเอาเองเลยสำหรับลูกสาวเรามีทองรับขวัญให้วันแต่งงานถ้าไม่แต่งก็จะให้ไว้เป็นสินทรัพย์ส่วนตัวสำหรับลูกชายเรามีทองก้อนเอาไว้ให้ขอสาว
อืม อืม
ถ้าไม่เอาก็จะเก็บไว้ให้หลานๆค่ะ
อืม
ถ้าไม่แต่งงานอดจ้ะเป็นคุณแม่ที่ละเอียดมาก
ค่ะ ใช่ๆ เหมือนพยายามมองทุกมุมที่อาจจะเกิดขึ้นแล้ววางเป็นเป้าหมายไว้เลย
อืม เดี๋ยวเรามาลองใช้ Goal Navigator ในการวางแผนให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเมื่อสักครู่ดีกว่าว่าเขาจะวางแผนยังไงได้บ้าง
ค่ะ จริงๆโมมองว่ามันคือเรื่องการศึกษาบุตรก้อนใหญ่ๆที่จะใช้อะค่ะ
อืม
น่าจะเป็นช่วงปริญญาตรีของลูกแฝดเกษียณพอดี
ทีเดียวสองคน
ถ้างบพออาจจะเพิ่มเรื่องปริญญาตรีของลูกคนโตได้ด้วย ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูกัน เริ่มตรงนี้เลย start from scratch ก่อน Goal แรกเลยเนาะ ตั้งเป็น
Expend
expense นะคะ งบที่ใช้ตอนป.ตรีเนาะของลูกแฝดตอนใช้ก็คือคูณสอง
ลูกแฝด
ถ้าให้ระดับความสำคัญเป็น want ละกันเนาะ แล้วก็เริ่มต้นลงทุนบล็อกเนี่ยเห็นว่าเขามีงบอยู่ประมาณ สี่แสน แต่ถ้าเรามองว่าอันเนี้ยพอจะแบ่งมาตั้งต้นได้อะค่ะ อาจจะเริ่มมาที่อ่ะ สามแสนดูก่อนว่าเป็นยังไง
ดี ซี เอ
ดี ซี เอ เขาบอกว่าจริงๆเขามีโบนัสปีละแสนกว่าบาท เราอาจจะเซต ดี ซี เอ ไว้สัก หมื่นสองพัน ต่อเดือนดูก่อน แล้วก็ถอน อันเนี้ยก็จะเป็นการถอนปีละครั้งเนาะ เพราะว่าจ่ายค่าเทอมก็เผื่อไว้เลย
อืม
ถอนมาต้นปีแล้วเผื่อไว้จ่ายสองเทอมเลย เห็นว่าเขาส่งลูกเรียนสองภาษา ก็เลยเผื่อไว้ว่าถ้าป.ตรีในไทยแล้วเรียนเป็นอินเตอร์ด้วย
อืม
เทอมละประมาณแสน สองเทอมก็สองแสน
อืม
เนาะ ทีเนี้ยสองคนก็เลยเป็นสี่แสน
สี่แสน
มูลค่าณตอนนี้เนาะ ถ้าเขาจะใช้เนี่ยตอนลูกเขาเข้าปริญญาตรีก็คือตอนปีที่เขาเกษียณเลย เป็น สองศูนย์สี่หนึ่ง มกราไปเลยนะคะ แล้วก็ถอนทั้งหมด สี่ ปี
แล้วก็ adjust เงินเฟ้อได้ด้วย
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาดูกันว่าเพียงพอไหมเนาะ ถ้าทำแบบนี้
อ่า เจ็ดสิบสี่ก็โอเคนะคะ
อ่า success rate เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็โอเคเนาะ
อืม
ผ่านอยู่ ตัวระบบก็แนะนำมาให้แล้วว่าแผนการลงทุนจะเป็นยังไงนะคะ ตลอดช่วงเวลาเลย เริ่มต้นก็
อืม
เริ่มที่แผนระดับความเสี่ยงเป็น พี เจ็ด มีหุ้นอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็ถึงช่วงใกล้ๆใช้เงินก็จะมี
อืม
recommendation ให้ปรับนะคะแผนจาก
อืม
พี เจ็ด ลงมา พี หก พี ห้า พี สี่ จนถึงช่วงถอนเงินเนี่ยก็ลดระดับความเสี่ยงให้ต่ำเลย
อื
นะคะ
ม
ก็จะช่วยได้เวลาเกิดความผันผวนเนาะ
อันนี้ก็คือเป็น concept ที่เราคุยกันไว้ว่าแผนเดียวกันเนี่ยเงื่อนไขบางอย่างในชีวิตเปลี่ยนแปลงไป ควรจะต้องแบบปรับพอร์ตอยู่เสมอเนาะให้มันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์
ใช่ใช่ ใช่ ยิ่งใกล้ๆช่วงเวลาใช้เงินนะคะ
อืม
ก็ควรปรับลดระดับความเสี่ยงลง
Goals Navigator เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเข็มทิศแหละเนาะที่บอกทิศทางเราแค่เก็บเงินไปเฉยๆ หรือเอาไปลงทุนเฉยๆ บางทีเป้าหมายมันแบบสเปซสปะหรือว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเก็บยังไง อย่างคุณแม่คนเนี้ยแม้จะมีแบบการเก็บเงินที่ดีมีการวางแผนที่ดี แต่เขาก็ยังมีความกังวลอยู่ เพราะอาจจะขาดตรงนี้แหละแผนที่ไปถึงแบบเป้าหมายได้
อืม ใช่ มีงบเหลืออยู่นะคะ อาจจะ plan ไว้ล่วงหน้าเลยสำหรับ
อืม
ปริญญาตรีของลูกอีกคนหนึ่งก็เพิ่มที่ expense เนาะแล้วก็เพิ่มเข้าไปเลย อันนี้จะเป็นปตรีนะคะของลูกคนโต โอเค ถึงจะใช้ก่อนคุณแม่เกษียณแต่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนกัน ก็ควรจะ plan ไว้ล่วงหน้านะคะระดับความสำคัญให้เป็น
อืม
want เหมือนกัน แล้วก็ initial investment ถ้ายังแบ่งมาไว้อีกจาก สี่แสนนะคะ โมก็ขอแบ่งมาสักอีกสัก หกหมื่น เป็นเงินตั้งต้นเนาะแล้วก็
อืม
ดี ซี เอ เพิ่มอีกสักเดือนละ แปดพัน ทีนี้เราถอนปีละครั้งเหมือนกัน
เป็นปีเหมือนกัน
ค่าเรียนอย่างที่โบบอก สองแสนเนาะ อันนี้คนเดียว เริ่มถอนเนาะ ปีสาม สองศูนย์สามแปด ก่อนลูกแฝด โอเค แล้วก็เงินเฟ้อนะคะ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสามารถลงทุนได้เท่านี้เนาะ ก็
อืม
มีโอกาสสำเร็จ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โดยที่ตลอดช่วงเวลาที่ใส่เงินเข้าไปตั้งต้น หกหมื่น แล้วก็ทุกเดือนเดือนละ แปดพัน ยาวๆเนี่ย จะใช้เงินลงทุนอยู่ที่
อืม
หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น
อืม
นะคะ แต่ว่าเงินที่ถอนออกมา สี่ ปีเนี่ย
อืม
จะถอนออกมาได้เท่านี้เลย เช่นเดียวกับของคู่แฝดเนาะ ลงทุนไปทั้งหมด สองล้านแปด ตรงนี้ แล้วก็ถอนออกมาได้ที่ สี่ ล้าน
เงินตั้งต้นเยอะด้วยแล้วในการทำอืม
เก็บล่วงหน้ายาวๆ ก็จะช่วยได้
อ่ะแต่เขาน่าจะห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือห่วงเกษียณตัวเองด้วยอ่า
อ่าโอเค เรื่องเกษียณของตัวเองเนาะ สำหรับแผน retirement เนาะ
retirement จะต้องแบบเป็นงวดงวดจะต่างกัน
เงินตั้งต้นเอาตามที่เขาบอกเรามาก่อนว่าเขาน่าจะมีเงินออกมาที่ สิบห้า ล้าน ส่วนจะถึงไม่ถึงอันนี้อาจจะต้องให้เขาไป recheck แล้ว Provident Fund RMF ที่เขาลงทุนมารวมถึงเงินชดเชยตอนเกษียณได้ออกมาที่เท่าไหร่
อืม
ได้เท่านี้จริงไหม
อ่า
นะคะ ถ้าไม่ ดี ซี เอ แล้วเพราะว่าเกษียณแล้วเนาะ สมมติ สิบห้า ล้าน สมมติเกษียณตอนนี้เลย เราจะได้รู้ว่าถ้าเกษียณตอนนี้มีเงิน
อืม
สิบห้า ล้านแล้วเขาบอกว่าเขาจะถอนเดือนละหกหมื่นมันพอไหม
เดือนละหกหมื่น
ถ้าถอนสัก ยี่สิบห้า ปี อ่ะ เอาโจทย์แรกก่อน เขาไม่ได้คิดเรื่องเงินเฟ้อ
อ่ะ
อ่ะ ดูว่าพอไหม โอเค ถ้าไม่มีเงินเฟ้อ
โอ้โหเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่มีเงินเฟ้อเนาะ ก็พอ แต่กลายเป็นว่า
อ่า เขาอาจจะลืมนึกถึงตรงนี้ไป
ใช่ใช่ แต่ถ้ามีเงินเฟ้อล่ะ เรามาดูกัน
อ่าเดี๋ยวลองดูนะคะ
เราใส่ให้เป็น สอง องจุดห้า นะคะ ถ้ามีเงินเฟ้อนี่ก็ไม่พอเนาะ เพราะว่าช่วงที่เขาใช้เงินนะคะ ถอนออกมาปีแรกก็คือเดือนละ หกหมื่น นะคะแต่เฟ้อที่
อืม
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แปลว่าปีต่อๆไปเงินที่เขาถอนออกมามันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เยอะขึ้นเรื่อย
เยอะขึ้น กลายเป็นว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีเนี่ย เขาถอนออกมาทั้งหมดอะ ยี่สิบสี่ล้านเก้า
ๆอืม
อ่า น้องก็เลยไม่เพียงพอ ถ้าจะทำให้มีโอกาสสำเร็จสูงขึ้น ตัวโปรแกรมก็มีคำแนะนำเหมือนกันว่าเพิ่มลงทุนตั้งต้นไหม
อืม
จาก สิบห้า ล้านเป็น สิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ดล้าน
อ่า ถ้าเราลองกดดูว่าถ้าเพิ่มแล้วจะเป็นยังไง เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
โอเค ก็สูงเหมือนกัน สมมติว่าคนทางบ้านอาจจะงงเนอะ ก็คือถ้าไม่ adjust เงินเฟ้อ เมื่อของแพงขึ้น เมื่ออำนาจซื้อเงินลดลง
ใช
เราอาจจะต้องแบบมีการลดการใช้เงินของตัวเองลงบ้าง
่ ใช่แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ให้เห็นว่าสำคัญเนาะ เราเกษียณแล้วไม่มีรายได้แล้วอะค่ะ การควบคุมความเสี่ยงของพอร์ตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
อืม
อย่างตรงเนี้ย เอ่อ ตัวโปรแกรมก็มีแนะนำว่าโอเคเริ่มต้นเราเป็น พี หก มีหุ้นอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ แต่ว่าพอเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ ระดับความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยก็จะลดลง อ่าเป็นคำแนะนำ
อืม ก็คือใช้ทั้งความรู้จากที่ปรึกษาการลงทุนของท่าน แล้วก็เครื่องมือที่คิดมาอย่างดีแล้ว มันจะไม่มี human error หรือว่าตัวแบบระบบ error เลย ถ้าเห็นสรุปเนี่ยจากแผนที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านนี้ได้ดูไว้เป็นไปได้นะแผนที่เขา
เป็นไปได้อะค่ะ ถ้า ถ้าได้ข้อมูลมาละเอียดกว่านี้
อืม
ครบถ้วนกว่านี้ ได้เรื่องรายได้ด้วยแล้วก็เงินลงทุนที่มีอยู่ว่ามูลค่าเป็นอะไรยังไงเท่าไหร่ด้วย
อืม
allocation เป็นยังไง ก็น่าจะทำให้ทำแผนได้
อืม
ได้ชัดมากกว่านี้
อ่า
อืม
นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านนี้ได้ดูอยู่ ก็อยากให้สบายใจได้ แต่ว่าถ้าอยากมั่นใจเป๊ะๆสามารถติดต่อนะคะ ที่ปรึกษาการลงทุนของเราได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆทางบ้านนะคะ สนใจอยากจะมีไกด์ดีๆแบบนี้ หรือว่าอยากจะมีตัวช่วยที่ดีแบบนี้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อขอรับคำปรึกษาจากนักวางแผนการเงิน หรือว่าที่ปรึกษาการลงทุนของ FINNOMENA รวมถึงการใช้เครื่องมือดีๆ อย่าง Goals Navigator ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่โบมากๆเลยวันนี้มาให้ความรู้กับเรานะคะ ในเรื่องของการวางแผนการเงินต่างๆด้วย แล้วก็มีเทคนิคมีความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เชื่อว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ ทิ้งวาร์ปหน่อยอ่ะเผื่อวันนี้มีใครแบบสนใจอยากจะรับคำปรึกษาจากพี่โบมีช่องทางไหนบ้างคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็ของโบเปิดเป็นบริษัทนะคะรับวางแผนการเงินส่วนบุคคลเลยนะคะ
อืม
ชื่อบริษัท Money Advice ก็ติดต่อทางเว็บไซต์ Facebook หรือว่า ไลน์ at Money Advice ได้ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ บางทีเราจะคิดไปล่วงหน้าว่า เอ๊ะ เรื่องนี้ปรึกษาได้ไหม อยากให้ติดต่อเข้ามาก่อน มาคุยกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม และสำหรับวันนี้นะคะ เอ๋ย แล้วก็พี่โบค่ะ กับรายการ Wealth Navigator นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมกันมาตลอดเส้นทางนี้นะคะ ยังไงก็รอติดตามว่า episode หน้าเราจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจที่จะมาชวนทุกคนคุยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คุณเป็นเด็กคนใช่ไหม ที่มีความฝัน มีเป้าหมายในอนาคตที่คุณต้องการ ส่งลูกเรียนต่างประเทศ มีบ้านพักตากอากาศไว้พักผ่อนกับครอบครัว มีเงินสักก้อนไว้ดูแลพ่อแม่ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวัยเกษียณ ถ้ามีเงินเหลือก็อยากซื้อรถในฝันสักคัน แต่การวางแผนการเงินและการลงทุนให้ประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย การบริหารจัดการเงินลงทุน ติดตามพอร์ต การบริหารความเสี่ยงท่ามกลางสภาวะตลาดที่ผันผวน ไม่รู้ว่าควรลงทุนอย่างไรดี เมื่อสถานการณ์ทางการเงินและความต้องการเปลี่ยนไป ให้ FINNOMENA Goals Navigator เพิ่มโอกาสในเป้าหมายของคุณให้กลายเป็นจริง ด้วยเทคโนโลยีวางแผนการลงทุนและจัดพอร์ตระดับโลก ที่พัฒนาร่วมกับ Franklin Templeton องค์กรที่บริการด้านการวางแผนการลงทุน และบริหารสินทรัพย์ให้กับนักลงทุนทั่วโลกมายาวนานกว่า เจ็ด ทศวรรษ FINNOMENA Goals Navigator รองรับการวางแผนแบบ Multi Goal Multi Priority ให้คุณลงทุนแยกตามเป้าหมายที่หลากหลาย ครบจบในที่เดียว พร้อมจัดลำดับความสำคัญ ช่วยให้คุณจัดสรรเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แผนการลงทุนมุ่งเน้นความสำเร็จของเป้าหมายหรือ Success Driven ช่วยแนะนำเงินลงทุน ระยะเวลาลงทุน และพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมให้ในแต่ละช่วงเวลา และสำคัญที่สุด ระบบจะพร้อมดูแลแบบ Lifetime Planning ที่จะคอยอยู่กับคุณไปตลอด สามารถออกแบบ ปรับเปลี่ยน และติดตามแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับสภาวะตลาดหรือความต้องการของคุณได้อยู่เสมอ ให้คุณได้มีแผนการลงทุนที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ พร้อมที่ปรึกษาการลงทุนคอยดูแลเคียงข้างคุณอย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทางการลงทุน ให้ทุกความฝันของคุณเป็นจริงได้ ตอบโจทย์ทุกเป้าหมาย ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ ด้วย FINNOMENA Goals Navigator สำหรับที่ปรึกษาการลงทุน พาลูกค้าไปถึงทุกเป้าหมาย ด้วยเครื่องมือที่ให้คุณดูแลลูกค้าได้อย่างมืออาชีพ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้แล้ววันนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ finnomena dot com slash goals navigator